สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ผู้ข้าพามาเบิ่งถ้ำหมาจอกเด้อพี่น้อง โอ้ พุ้นถ้ำอยู่พุ้น โอ้ แต่ไกลพุ้นได้พุ้น มันจะมีถ้ำแล้วก็พุ้นได้พุ้น ถ้ำต่ำก็พุ้นแล้วพุ้น มีทางเข้าไปแต่ไกลพุ้น มืดๆ เข้าไปแล้ว บ่กล้าเข้าไป ผู้ข้าก็ได้ ถ้ำมืดๆ เข้าไปได้ อันนี้ก็เป็นมาแบบนี้เด้ เดี๋ยวผู้ข้าสิพาไปเบิ่งผู้ดีเด้ ถ้ำยาวเด้ ถ้ำหมาจอกอันนี้ ถ้ำบ้านอ่าง ตำบลนาตาลได้นี่ อำเภอเต่างอย ถ้ำหมาจอกแหละนี่ เดี๋ยวผู้ข้าสิพาไปเบิ่งเนาะ ถ้ำหมาจอกเป็นจั่งใด นี่แหละคือถ้ำหมาจอกพี่น้อง ถ้ำหมาจอกเป็นแบบนี้ได้ นี่ เป็นหน้าผา เป็นหลืบ เป็นสระ สามชั้น สี่ชั้นไปพี่น้องเอ้ย ผู้ ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ ชั้นห้า ทั้งหลังคา ว่าง่ายๆ หลายชั้นได้ ถ้ำหมาจอกเป็นแบบนี้นะ โอ้ เป็นหลืบ เป็นหน้าผาได้ ชั้นเทิงนี่นะ โอ้ ถ้ำหมาจอกบ้านอ่างได้ ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอยนะพี่น้อง มื้อนี้ผู้ข้าตอนแรกเนาะ ได้มารีวิวเรื่องถ้ำหมาจอก ให้ผู้ติดตามเบิ่งเนาะ ตอนนี้ใกล้ค่ำแล้ว ใกล้ค่ำแล้ว ผู้ข้าก็สิเลาะเมือแล้ว ถ่ายคลิปตอนสิเมือได้พี่น้อง ถ่ายถ้ำหมาจอกเนาะ นี่คือเป็นถ้ำหม่องหนึ่งได้ไง เป็นถ้ำยาวได้ ถ้ำหมาจอกนี่ ถ้ำหมาจอกบ้านอ่างนี่ ก็ถ้ำกว้างเลยเติบอยู่ได้ ว่าง่ายๆ เหมาะสำหรับที่ยาคูสิมาปีกวิเวกพี่น้อง โอ้ มีฮูเข้าไปได้ข้างในพุ้นก็ได้ มืดข้างในพุ้น เป็นถ้ำเข้าไปเนาะ นี่คือถ้ำหมาจอก นี่แหละถ้ำหมาจอกแหละพี่น้อง ไผบ่จัก ถ้ำหมาจอกบ้านอ่าง นี่ก็มีพระสามองค์ นั่งหันหน้าไปทางเดียวเลย <coughs> ตอนแลงวันนี้ผู้ข้าก็มารีวิวตอนสิเมือเนาะพี่น้อง มาแต่คำไพ เลยมารีวิวถ้ำหมาจอกนี่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ถ้ำหมาจอกภูบ้านอ่างเป็นแบบนี้ได้ เป็นเสมอแบบนี้ละ กว้างเติบอยู่ได้พี่น้อง กว้างเติบอยู่ได้ โอ้ เป็นถ้ำมืดไปข้างในพุ้นได้ ถ้ำหมาจอกนี่ก็ได้ นี่ผู้ข้าก็ค่ำแล้วเนาะ ค่ำแล้วก็มารีวิวหม่องนี้เนาะ ผู้ข้าก็ซักเสื้อเพ่นเมือแล้วพี่น้องนี่ อันนี้ผู้ข้าก็คือสิปิดคลิปพอส่ำนี้